แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่วันนี้เราให้ความสำคัญรายการของเราอยากจะชวนพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องของงบประมาณที่กสศ.ได้รับค่ะล่าสุดมีข้อมูลว่าครม.ได้ตีกลับงบของกสศ. 7,000 ล้านบาทเพราะหวั่นนะคะว่าจะไปซ้ำซ้อนกับงบประมาณที่สาธารณสุขขออภัยค่ะศึกษาธิการทำอยู่แล้วประเด็นสำคัญก็คือรัฐบาลที่ผ่านมาก็ตัดงบของกสศ.เนี่ย หลายรอบมากเหมือนกันนะคะก็คงต้องรอประกาศที่ชัดเจนกันด้วยนะคะว่า คำสั่งรัฐบาลอย่างเป็นทางการตกลงแล้วงบก้อนนี้จะถูกตัดหรือไม่อย่างไรแต่ว่ารายละเอียดล่าสุดเราเล่าให้ฟังก่อนนะคะคือเมื่อวานนี้นะคะ ขออภัยค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าครม.ได้สั่งการให้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ.กลับไปทบทวนแผนการใช้เงินของกองทุนประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 9 แผนด้วยกันนะคะคือวงเงินทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านบาทค่ะให้ไปทบทวนกันใหม่หลังจากมีข้อสังเกตว่าบางแผนมันอาจจะซ้ำซ้อนกับกระทรวงศึกษาธิการสำหรับแผนการใช้เงินของกสศ.มีวงเงินเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยนะคะ 1,021.21 ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้กสศ.เองก็เคยเสนอมาแล้ว1ครั้งก็ถูกสั่งกลับให้ไปทบทวนเหมือนกันโดยที่ประชุมครม.ก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีข้อถกเถียงกันว่ามันซ้ำซ้อนกันอย่างน้อยเนี่ยมี2แผนนะคะแผนแรกคือแผนพัฒนาระบบหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษาเด็กปฐมวัยและภาคบังคับตัวอย่างเช่นการพัฒนาระบบคัดกรองการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในครัวเรือนยากจนโดยการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขเสนอเข้ามาตอนนั้นวงเงินสูงสุดคือ 4,000 ล้านกว่าบาท อีกแผนหนึ่งคือแผนที่ 6 ที่คุณผู้ชมเห็นคือการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ระดับสูงกว่าภาคบังคับวงเงินก็พันล้านบาทเหมือนกันนะคะลองไปฟังหน่อยว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
ที่ประชุมตั้งข้อสังเกตกันพอสมควร แล้วก็บอกว่าเป็นห่วงมากเลยว่ากสศเนี่ย เสนอมา มันจะไปซ้ำซ้อนกับงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจัดการศึกษาทั้งภาคบังคับนะครับภาคปฐมวัยทุกระดับชั้นเนี่ยใช้งบไปหลายแสนล้านอยู่แล้ว ดังนั้นที่ประชุม ขอให้เอาข้อสังเกต ว่ามีการซับมันต้องอธิบายให้ได้ว่ามันทับซ้อนกับงบกระทรวงศึกษาหรือไม่ ดังนั้นที่ประชุมครม.จึงให้ มีมติให้นำข้อสังเกต ของคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับให้หน่วยงานกสศนำกลับไป และไปพิจารณาทบทวนแล้วนำกลับมาเสนอใหม่
ก่อนหน้านี้นะคะภายหลังจากนายกเศรษฐาได้รับตำแหน่งก็มีตัวแทนของกสศเนี่ยค่ะเข้าไปพบไปพูดคุยนะคะในฐานะที่นายกกำกับดูแลกสศ.โดยให้ข้อเสนอแนะพร้อมกับยืนยันว่ารัฐบาลนั้นจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานั้นนายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการบริหารกสศ.ก็ระบุว่าการทำงานที่ผ่านมากสศ.เองพยายามป้องกันไม่ให้เด็กเยาวชนด้อยโอกาสหลุดออกจากระบบการศึกษา มีการสำรวจติดตามเด็กและพบว่าในแต่ละปีจะมีเด็กยากจนพิเศษมากกว่า 100,000 คนสำเร็จการศึกษาภาคบังคับในช่วงม.3 ในจำนวนนี้จะเหลือนักเรียนเพียงแค่ 10,000 คนเท่านั้นที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคการผ่านเข้าระบบ TCAS ในการเรียนมหาวิทยาลัยหรือคิดเป็นประมาณ 13% เท่านั้นนะคะซึ่งข้อมูลของกสศ.ในปีงบประมาณ 2565 ราวๆ 6,000 ล้านบาทก็พบว่าเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เด็กส่วนใหญ่นั้นยิ่งเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษามากขึ้นค่ะ
ก็เหมือนหน่วยงานของรัฐอื่นๆที่เป็นหน่วยงานรับงบประมาณว่าเราโดนตัดลดงบปีละประมาณ 20-30% เป็นประจำนะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เองก็ดีแล้วก็การชะลอตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มเป้าหมายนักเรียนยากจนของเราก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอยู่โดยตลอดนะครับ เราก็ได้มีโอกาสสนับสนุนช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษาแล้ว ก็ดึงเขากลับเข้ามาได้เนี่ยภายใต้งบประมาณตามที่รัฐบาลมีให้ ปีนี้เนี่ยเราเสนอไป 7,900 ล้านบาทเมื่อต้นปีเมื่อเดือนมกราคมซึ่งคณะรัฐมนตรีในเดือนมกราคมเนี่ยก็เห็นชอบในหลักการนะครับแต่ในเดือนมีนาคมเนี่ยก็มีมติออกมาว่าจะมีการปรับลดงบประมาณของกสศ.ลงมาเหลือ 6,000 กว่าล้านมันก็เลยมีผลกระทบตรงที่ว่า เราอาจจะสามารถที่จะมีงบประมาณในการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ในปีการศึกษา 67 เนี่ย ไม่เพียงพอการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันไม่ใช่ความสงเคราะห์อีกต่อไปแล้วมันคือทางรอดของประเทศไทยในการลงทุนในมนุษย์ แล้วเราไม่สามารถปล่อยให้เด็กๆแม้แต่คนเดียวออกไปจากระบบการศึกษาเป็นแรงงานไร้ฝีมือเราต้องพยายามให้ทำให้เขาเป็นแรงงานที่มีฝีมือที่ดีที่สุด แล้วมีรายได้ที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้ประเทศเรามีความมั่นคงทางการเงินทางการคลังเสถียรภาพและความยั่งยืนของการพัฒนาประเทศอยู่ที่การสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาครับ